ครับวันนี้นะครับกลับมาเจอกันนะช่างปิ๊กนะครับผมจะพามาทุกคนดูวิธีการพ่นสีเรือยนต์ เรือใหญ่เรือออกทะเลนะครับวันนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูคลิปเต็มๆกันนะครับก่อนไปอย่าลืมกดหัวใจติดตามหรือว่าคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ อันนี้คือ สีที่เราทารองพื้นไปแล้วนะครับ กับด้านที่เรายังปัดไปแล้ว อันนี้มีตัวอย่างให้ดูนะครับอันนี้ลำตัวอย่างอ่า ที่คือลองสีเบื้องต้นนะครับรอบแรกไว้ นะครับซุ้มภายในมีปล่องนะครับของเรือใหญ่ ใช้ทั้งลมนะครับพ่นงั้นจะพ่นตัวบ้านกันนะครับวันนี้เราปัดเสร็จแล้วเดี๋ยวให้ดู อันนี้คือตัวที่ลงไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับที่ส่วนนี้ยังไม่ได้ลงจะเป็นแบบนี้ อ่าเห็นไหมนี้ นี่ครับอันนี้ยังไม่ได้ลงนะอ่าเดี๋ยวไปดูวิธีช่างเราครับช่างเรากำลังพ่นอยู่แถวนู้นครับ ตามชมเลยครับ พ่นสีนะครับต้องระมัดระวังนะครับเป็นความสามารถเฉพาะบุคคล ต้องมีเครื่อง safety นะครับปิดหน้ากากนะครับใส่แว่นตาได้ก็ดี กำลังลองสี เอ สิบ นะครับเป็นสีรองพื้นก่อนลงสีจริงนะครับ คือนะครับเราใช้กาใหญ่ในการพ่นนะครับใน วิธีพ่นก็คือเราจะไม่ใช้สายนะครับให้สายมาอยู่ด้านหน้านะจะไล่จากไปด้านหลังนะครับเพราะว่าเดี๋ยวสายมันจะขูดสีที่เราพ่นไปแล้ว เดี๋ยวต้องขอ หลบๆหน่อยครับเพราะว่าละอองสีมันจะปลิวติดโทรศัพท์นะครับเดี๋ยวให้ดูอันนี้พ่นไปแล้วนะครับ เห็นไหมอันนี้พ่นแล้วอันนี้ยังไม่ได้พ่นนะครับ เทคนิคนะครับดูเทคนิคช่างนิดนะครับ ปรับหัวกานะครับแนวตั้งเวลาพ่นนะครับแนวตั้ง เพราะว่าหน้ามันจะบานสีจะได้ไม่ย้อยนะครับส่วนแนวนอนเราก็จะปรับหน้าใหญ่นะครับพ่นแนวนอนเดี๋ยวดูนะครับที่การหัวกานะครับ โอเคนะครับแค่นี้ นะครับหัวกาจะตั้งนะครับ พวกนี้มันจะไม่ทำให้สีย้อยนะครับผม อ่าแต่พอพ่นหน้าใหญ่ดูนะครับ อ่าครับ แต่เราจะบิดบิดเป็นแนวนอนกลับไปนะครับเดี๋ยวดู แนวตั้งอยู่นะครับ ครับ เพราะว่าแนวนอนจะกลับหัวกาเป็นแนวแบบเฉียงแบบนี้นะครับก็ตั้งเป็นแบบนี้ โอเคเดี๋ยวพาไปดูด้านหนึ่งนะครับ อันนี้คือ พ่นแล้วแต่ว่าส่วนหนึ่งนะครับ ยังปัดไม่เสร็จอันนี้เห็นชัดเจนเลย เป็นแบบนี้นะครับคราบเก่าที่ยังปัดไม่เสร็จ นะครับ นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมาเก็บงานอีกนิดนึงนะครับเหลืออีกแถบเดียวครึ่งเดียวครับเดี๋ยวก็เสร็จแล้วครับเห็นไหม มีรอยครึ่งหนึ่งครับถึงบ้านประตูหลังครับที่ยังไม่เสร็จ ก็ต้องมาเจียมาปัดก่อนนะครับกว่าจะได้สีที่สดใสแล้วก็สวยขนาดนี้นะครับ อ่าอันนี้คือส่วนที่พ่นไปแล้วเห็นไหม เนี่ยเนียนกริบเนียนกริบครับผม มันเป็นวิธีพ่นสีนะครับ ที่แนะนำไปแล้วสำหรับช่างคนไหนอยากไปลองทำดูก็ลองไปทำได้นะครับ อย่าลืมนะครับก่อนไปอย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะครับติดตามช่องพลิกแพงนะครับวิธีการทำสีนะ ไปแล้วครับสวัสดีครับ